เลือดสาบานนี่ใช่เหรครับใช่จะกรีดเลือดที่เลือดออกเจ็บตัวทําไมเราไข่ต้มเนี่ยแหละดีเราทั้งขังทั้งอิ่มท้องด้วยท่านหัวหน้าผู้สารไปขโมยของท่านแม่มา้องจะบ,บน่นปั๊ดมา,าเราโหล ทิ้งพวกเราไปนะครับขอให้พวกเราเก็บวิน,นาทีนี้เอาไว้ <No. S 2> แล้วพวกเราจะกลับมาพร้อมใหม่ถ้าโลกนี้ยังมีที่สำหรับพวกเราสวัสดีค่ะวันนี้พดจังจะมาสอนท่าแตะก,กดยกขาและเท้าขึ้นก อ้าวเลยคนตไปเล่าล <t Take rac ers> ิต like right right like ิชายิติชายอายุเท่าไหร่ปเลปเลยเอาเลยคนถัไปมเลยสิสานอายุเท่าไหร่ิเอ็ดอ้าวติ๊กตามึงมีเลยชื่อนามสกุลของเธอฉันจดไว้หมดแล้วนะตกลงอาจจะเริ่มเรียนเมื่อไหร่ดีจ๊ะเอ่ออเลย่ตัวเลยเจ๊ เขียนไหนแล้วบอกว่าเจ็ดยี่สิบบาททำไมอ่ะฉันจะได้เอาไปเบิกแม่ไงโอ้ยเฮ้ยเรื่องไรยี่สิบ